ฮัลโหลสวัสดีครับ ร้านไรเดอร์สปีดระยองครับผม จะมารีวิวครับ Honda Pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบสี่ ครับผม เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันน้ำเครื่องเรียบร้อยครับ เฟืองท้ายก็เช็คให้เรียบร้อยครับผม สวยๆเลยครับ ยางหลังยังใช้ได้อยู่ครับ ยางหลังเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาครับ รถคันนี้ตีเทิร์นมาครับผม อ่า ท่อเดิมครับผม อ่า สีสวยๆครับ ยางหน้าก็ยังใช้ได้ครับผม อ่า เดี๋ยวลองเช็คระบบไฟดูครับ อ่า เดี๋ยวดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์สามหมื่นห้าครับผม สามหมื่นห้าเก้าสิบเก้า อ่า เดี๋ยวดูระบบไฟครับ อ๋อระบบไฟหน้าใช้ได้ครับผม ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้ครับ อ่า คันนี้มีไฟหมาก ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้ได้ครับ แต่ดังครับผม อ่า เดี๋ยวดู ระบบไฟท้ายครับ อ่า ไฟเบรกใช้ได้ครับ อ่า ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้ได้ครับผม อ่า สนใจก็มาดูรถได้ครับที่ร้านไรเดอร์สปีดระยองครับ สี่แยกบ้านแรงครับผม ครับ สวัสดีครับ